สวัสดีครับ ผมทนายโชคครับ วันนี้ผมได้ไปติดตามการสืบพยานคดีที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร เป็นกรณีที่ลุงพลชัยพลนะครับผมที่ถูกกล่าวหาว่า เจตนาฆ่าน้องชมพู่จนถึงแก่ความตายนะครับผมครับวันนี้ก็สืบพยานฝ่ายโจทก์ก็คือ แพทย์ผู้ทำการพิสูจน์ นะครับผม พิสูจน์หลักฐาน นะครับผมก็คือเป็นการตรวจชิ้นเส้นผมที่ พบในรถของลุงพลนะครับผมแล้วก็เส้นผมอีกเส้นหนึ่งที่พบอยู่ที่ ภูอะไรนะ ภูที่ ภูเขาที่น้องชมพู่ถูกทำร้ายจนถึงแก่ความตายนั่นนะครับผมครับ
ดิฉันเพิ่งได้เห็นคลิปนี้นะคะของทนายโชค ดูคลิป5นาทีนี้เลยเข้าใจว่าทำไมถึงโชคเลือด สั้นๆนะคะหนึ่งหลักช่วงที่ตัดมาตรงเนี้ย บอกว่าติดตามคดีนี้มานานภรรยาทนายโชคนี่โอ้โหเป็นประเภทแบบเป็น FC เหนียวแน่นของชัยพลทนายโชครู้ข้อมูลในคดีนี้มาก่อนไม่ใช่มือใหม่เพิ่งเข้ามา ภูเหล็กไฟยังจำไม่ได้เลย เรื่องเกิดที่ไหนยังไม่รู้ ภูอะไรนะภูที่น้องชมพู่ถูกทำร้ายจนตายนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ภูที่น้องชมพู่ถูกทำร้ายจนตาย ไหนว่ารู้ข้อมูลไงคะ ไม่มีใครแจ้งข้อกล่าวหาว่าชัยพลทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตนะคะ คุณได้ดูผลชันสูตรหรือยังจะมานั่งวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ย มาเป็นผู้รู้จะเข้ามารับฟ้องหมิ่นประมาทคนนู้นคนนี้เขาเนี่ย จะมาฟ้องหมิ่นประมาทยูทูบเบอร์ฝั่งตรงกันข้ามที่ไม่เข้าข้างข้างไข่ข้างแคมไม่เข้าข้างไอ้พวยเนี่ยคุณมีความรู้ในคดีนี้เท่าไหร่คะ น้องชมพู่ถูกพบบนที่เท่าไหร่คุณรู้หรือยังถูกพบบนภูไหนคุณรู้หรือยังจังหวัดอะไรหมู่บ้านอะไรคุณรู้หรือยัง ผลชันสูตรลงว่ายังไงทนายโชครู้หรือยังคะ มานั่งปากเก่งอธิบายอย่างนู้นอย่างนี้ภูอะไรนะภูอะไรนะ ทำไมไม่ศึกษาข้อมูลก่อนคะ เหมือนกับทนายนงไม่มีผิดไม่ศึกษาข้อมูลเลยมารอเอา FC คอมเมนต์บอกหรือยังไงกันภูอะไรนะ เรื่องมันดังมาขนาดนี้3 ปีมันยังไม่รู้เหรอว่าภูอะไร ไม่รู้จริงๆเหรอคะว่าภูอะไร จะเอาภูอะไรดีคะ ภูกระจุ๋ม ภูกระเจียว หรือภูถูกระจก <laughs> เอาภูไหนดีชอบภูไหนเลือกเอาสักภูหนึ่งค่ะเลือกเอาตามชอบใจค่ะจะกระจุ๋มกระเจียวหรือถูกระจกเอาสักภูหนึ่งค่ะ
ตรงนั้นก็จะพบเส้นผมอีกเส้นหนึ่งที่มีรอยตัดฟันนะครับผม ทีนี้ทางนิติวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าแพทย์ที่มาเบิกความวันนี้เบิกความต่อศาลว่าเส้นผมที่อยู่ในรถของลุงพล หนึ่งเส้นแล้วก็เส้นผมที่เจออยู่ที่ภูเขาที่น้องชมพู่ขึ้นไปนะครับผม เป็นเส้นผมตรวจพิสูจน์แล้วว่าเป็นเส้นผมเส้นเดียวกันที่ โดนการตัดฟันด้วยกัน เป็นเส้นเดียวกันนะครับผมครับประมาณนั้นนะครับผมทีนี้
ทนายคนเก่งพลาดอีกแล้วนะคะ เส้นผมที่พบในรถเนี่ยมันอาจจะเส้นหนึ่ง แต่ที่พบบนข้างศพบนภูถูกระจกเอ้ยไม่ใช่ภูเหล็กไฟค่ะภูเหล็กไฟนะคะจำไว้ให้ดีบนภูเหล็กไฟเนี่ยมีทั้งหมด36เส้นนะคะ จะมานั่งวิจารณ์มานั่ง วิเคราะห์คดีทำ YouTube เอาเงินเอายอดไลค์ยอดวิวดิฉันเห็นมีโฆษณาเข้าอยู่นะแสดงว่าเปิดรับรายได้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยคุณควรจะทำกันบ้านหน่อย ซื่อสัตย์ต่อคนฟังซื่อสัตย์ต่อ FC หน่อยทำกันบ้านหน่อยค่ะผมกี่เส้นกี่เส้นกันแน่ทำกันบ้านหน่อยนะคะไม่ใช่มานั่งพูดดูภาคภูมิอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ข้อมูลห่วยแตก อีกอย่างคุณใช้คำว่าวันนี้พยานขึ้นเบิกความวันนี้เบิกความเรื่องเกี่ยวกับเส้นผม พยานที่เบิกความวันนี้ไม่ใช่ พยานพอถอแล้วนะคะเป็นสืบค่ะเป็นสืบดังนั้นเนี่ยไม่ใช่พยานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่จะมาแปลผลเส้นผมอะไรนะคะเป็นพยานสืบเก็บ ข้อมูลก็คงเป็นคนของพอถอนั่นแหละแต่เป็นสืบไม่ใช่เป็นคนตรวจนะดังนั้นไอ้เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบอกว่าพบบนเขาหนึ่งเส้นนี่หนึ่งเส้นคือความแม่นยำของข้อมูลคุณไม่มีเลยเพราะฉะนั้นคุณถึงโดนถล่มคุณเพิ่งเข้ามาแต่คุณทำมาดเก่งกาจตั้งแต่เริ่มต้น น้องชมพู่เสียชีวิตเพราะอะไรคุณ ก็ไม่ไปศึกษาผลชันสูตร ที่พบศพน้องชมพู่ชื่อภูอะไรคุณก็ไม่ศึกษาข้อมูลรีบร้อนมานั่งพูดเอาเงินก่อน มีผมกี่เส้นคุณก็ไม่รู้พยานคนวันนี้ที่ขึ้นเป็นใครคุณก็เอามาพูดเหมือนกับว่าตัวเอง คือไปฟังจากที่สงกาเล่ามา คุณถึงได้โดน FC ของชัยพลด่าเละก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ
และในเรื่องนี้ก็มีหลักฐานสำคัญอยู่แค่ชิ้นเดียวก็คือเส้นผมของน้องชมพู่ที่พบเจออยู่ใน รถของลุงพล นะครับผมทีนี้ ประเด็นอยู่ที่ว่าเส้นผมเส้นนี้มันจะไปอยู่ในรถของลุงพลได้ยังไง และ เส้นผมเส้นนี้ สัมพันธ์กันกับเส้นผมที่พบอยู่บนภูเขาตรงจุดน้องชมพู่จนถึงแก่ความตายนั้น จะมัดตัวลุงพลหรือมีน้ำหนักหลักฐานน่าเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดนะครับผม แม้ว่าจะฟังได้ว่าเป็นเส้นผมเส้นเดียวกันสมมุตินะครับถ้าศาลเชื่อว่าเป็นเส้นผมเส้นเดียวกันที่โดนตัดฟันแล้วก็โดนขาดออกจากกันนะครับผมจริงดังที่ทางนิติวิทยาศาสตร์หรือทาง พนักงานอัยการนำสืบวันนี้ มันก็จะมีคำถามต่อไปว่า ถ้าเป็นเส้นผมเส้นเดียวกันแล้วจะมีหลักฐานอะไรที่จะ เชื่อได้ว่าลุงพลเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่จนถึงแก่ความตายในเรื่องนี้จริง
เป็นการพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วง คลิป5นาทีสั้นๆนะคะพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริงๆคุณบอกว่าเส้นผมเส้นเดียวแม้ว่าจะเชื่อตรวจพิสูจน์แล้วศาลเชื่อว่าเป็นเส้นเดียวกันกับที่พบข้างศพเด็กจะเอาอะไรมาบอกว่าเอาแค่เส้นผมเส้นเดียวมาบอกว่าชัยพลเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่จนถึงแก่ชีวิต บอกไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าชัยพลไม่ได้ทำร้ายน้องชมพู่ จนถึงแก่ชีวิตแต่ชัยพลพรากน้องชมพู่แล้วเอาไปทิ้งเสียเจตนาเล็งเห็นว่าจะต้องเสียชีวิตจากอากาศร้อนจากการขาดน้ำขาดอาหารเพราะฉะนั้นชัยพลไม่ได้ทำร้ายค่ะแต่เอาไปทิ้งไว้ให้ตาย คุณจะใช้คำว่าทำร้ายไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้ไปอ่านข้อมูลมาก่อนว่าอัยการฟ้องข้อหาอะไรบ้าง ไม่ทำการบ้านเลยขนาดนี้นี่นะคะขี้เกียจทำการบ้านขนาดนี้ยังคิดจะมานั่งหาเงินใน YouTube หลอก FC ไปวันๆหนึ่งหรือ คุณเข้ามาใหม่ยังไม่ทันได้ฉายแสงก็ดับซะแล้วโชคเลือดซะแล้วเพราะแบบนี้ค่ะเพราะคุณมันห่วย
ลำพังฟังนะครับย้ำลำพังพยานหลักฐานวัตถุ พยานแค่เส้นผมเส้นนี้ ผมบอกได้เลยว่ายังไม่สามารถ ฟังได้ว่าลุงพลได้ เป็นคนกระทำร้าย แค่เป็นเส้นผมเส้นเดียวกันเท่านั้นเองฟังนะครับ เชื่อได้ว่าเป็นเส้นผมเส้นเดียวกันเท่านั้นเองแต่ยังไม่มีหลักฐานชิ้นใดที่จะบ่งชี้ว่า ลุงพลได้ทำร้ายน้องชมพู่จนถึงแก่ความตายตามที่พนักงานสอบสวนและทางพนักงานอัยการตั้งข้อกล่าวหาลุงพล ฟันธงถ้ามีพยานหลักฐานเท่านี้ 1000% คดีนี้ ศาลต้องยกฟ้องลุงพลแน่นอน
ฟันธงต้องยกฟ้อง 100% แน่นอนดิฉันเห็นด้วยค่ะถ้ามีหลักฐานแค่นี้ยกฟ้องแน่นอนค่ะแต่ปัญหามันคือว่ามันไม่ได้มีหลักฐานเฉพาะแค่นี้สิคะ <laughs> แต่คุณรู้แค่นี้คุณถึงโชคเลือดไง <laughs> เพราะคุณมีความรู้เรื่องคดีนี้อยู่แค่นี้คุณถึงโชคเลือด หลักฐานมันไม่ได้มีแค่นี้ค่ะมันยังมีอะไรอีกหลายหลายอย่างที่คุณไม่รู้และคุณก็ยังพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตมันไม่มีร่องรอยการทำร้ายเลยนะคะคุณไปอ่านผลชันสูตรดิฉันแนะนำนะคะดิฉันแนะนำปลาทองนงกับนบที่ลากเอาทนายคนนี้มาโดดลงบ่อโคลนให้โชคเลือดแล้วมากลายเป็นตัวตลกให้คนนั่งขำว่าอู้ไอ้นี่มันไปพูดมาจากไหนน้องชมพู่เสียชีวิตบนภูไหนมันยังไม่รู้เลย ภูถูกระจก ภูที่มีคนไปนั่งตกกระจูป่ะ นี่แหละค่ะมานั่งฟันธงฟันธง แต่มีข้อดีข้อหนึ่งที่ทนายโชค เปิดเผยให้เรารู้ว่าในศาลเนี่ยตอนนี้ทุกคนยอมรับกันแล้วว่าผมที่พบ ในรถชัยพล เป็นผมเส้นเดียวกัน เป็นผมกระจุกเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่พบข้างศพ อันนี้ ต้องขอบคุณโชคนะโชคออกมายืนยันเพราะว่าเรื่องที่โชครู้มาจากปากใครปากสงกา แปลว่าสงกาก็ยอมรับว่าการสืบออกมาแล้วน่าเชื่อได้ว่าผมเส้นในรถชัยพลเป็นเส้นเดียวกันกับที่พบข้างศพน้องชมพู่ข้างบนภูเหล็กไฟภูเหล็กไฟนะคะ งวดหน้าอย่าฟังดิฉันนะคะดิฉันล้อเล่นไอ้อะไรนะไอ้ภูกระจุ๋มภูกระเจียวภูถูกระจกอะไรเงี้ยอย่าจำดิฉันไปนะคะเดี๋ยวคุณไปทำคลิปหน้าน้องชมพู่เสียชีวิตบนภูถูกระจกชิบหายเลยทีนี้ หน้าแตกชิบหายเลย อย่าเชื่อดิฉันนะคะดิฉันล้อเล่นค่ะดิฉันล้อเล่น ล้อเล่นจริงๆไม่ได้ตั้งใจ แต่นี่ดิฉันชี้จุดอ่อนของคุณให้เห็นนะคะว่าคุณเข้ามามือใหม่ คุณเข้ามาถึงคุณทำขึงขังคุณทำแล้วมีการชมเป็นแบ็คหลังว่าคุณนี่เก่งมากว่าความมาเป็นสิบสิบปีคุณมองปุ๊บคุณรู้ทันทีเลยคุณไม่มีทางจะมองอะไรแล้วรู้ทันทีถ้าคุณไม่รู้ข้อมูลของมันมาก่อนค่ะคุณต้องรู้เหมือนกับคุณไม่สามารถที่จะ จับงานใหญ่ได้โดยไม่ผ่านคุณไม่สามารถที่จะเป็น ผู้จัดการร้านอาหารได้โดยไม่ผ่านการหัดล้างจานหัดล้างครัวหัดทำอะไรอย่างนี้หั่นผงหั่นผักล้างผักมาก่อนค่ะคุณต้องเรียนรู้ตั้งแต่เบื้องต่ำเพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่ข้อมูลข้อกล่าวหาของอัยการฟ้องว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ ผลชันสูตรเป็นอะไรยังไงและที่สำคัญก็คือผู้เสียชีวิตเสียชีวิตที่ไหนคุณอ่านข้อมูลก่อนนะคะก่อนจะมาทำมาหากินใน YouTube ดิฉัน กราบรบกวนอ่านข้อมูลก่อนค่ะไม่งั้นคุณจะโชกเลือด
คดีของลุงพล นะครับผมขออนุญาต FC ทุกท่านนะครับผม ขอตั้งข้อสังเกตคดีลุงพล คือคุณชัยพลที่กำลังสืบพยานอยู่ตอนนี้นะครับผมเพราะว่า อยู่ในระหว่างการสืบพยานโจทก์ยังไม่ได้สืบพยานจำเลยนะครับผมและ คาดว่าจะสืบพยานจำเลยในเร็วๆนี้เดือนหน้านี้เองนะครับผมประมาณวันที่8 กรกฎาคมนะครับผมครับก็จะเป็นการสืบพยานจำเลยเพราะว่าบัดนี้คดีโจทก์นั้นสืบพยานโจทก์ฝ่ายโจทก์หมดสิ้นทุกปากแล้ว
ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งของทนายมือใหม่หัดเล่นโซเชียลนะคะ หัดเล่น YouTube ก็ยาวหน่อยประมาณ 16 นาที น่าจะคลิปเนี้ยที่ทำให้ FC ของชัยพลเดือด เพราะว่าเขาพูดเหมือนกับว่าเป็นกังวลว่าเวลาที่จะสืบพยาน คือตอนสืบพยานจำเลยเนี่ยไม่ควรจะให้คือ อย่าขึ้นสืบดีกว่าอะไรทำนองนี้คือหมายถึงว่าอย่าให้ใครเข้าไปนั่งฟังดีกว่า เดี๋ยวถ้ามีอะไรพลาดขึ้นมาแล้วมันจะตกเหมือนเป็นขี้ปากโซเชียลอะไรทำนองนี้นะคะ แต่จุดหนึ่งที่ดิฉันว่าเขาโดนถล่มหนักก็คือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาไม่แม่นข้อมูล ทั้งที่สามารถเข้าไปหาในระบบติดตาม ข้อมูลคดีได้นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้พยานโจทก์เนี่ยสืบหมดแล้ว เดี๋ยวของจำเลยจะขึ้นวันที่ 8 เดือนหน้า ไม่ใช่ค่ะ ของจำเลยจะขึ้น 13 14 15 13 ตอนเช้าอาจจะยังเป็นโจทก์ร่วมอยู่ จริงๆโจทก์ร่วมต้องจบแล้วเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ขึ้น คือมีเวลาไม่พอ ก็ทนายสงกาเคยพูดว่าเดี๋ยวโจทก์ร่วมจะขึ้น 13 ตอนเช้าแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นของจำเลยไล่ไปเลยจำเลยที่ 1 13 บ่ายไล่ไปอย่าง 13 14 15 แล้วก็เว้นไปแล้วก็ไปกรกฎาคมอีกทีหนึ่ง เห็นไหมคะ คุณจะมาวิเคราะห์คดีเขาจะมายืนยันว่าผมมั่นใจ 100% ว่าต้องยกฟ้องต้องอย่างงู้นยังไม่มีมัดอะไร คุณพูดว่าคุณมั่นใจ แต่คนเขาไม่มั่นใจในการวิเคราะห์ของคุณเพราะเขาเห็นว่าคุณไม่แม่นข้อมูลเลย คุณจะวิเคราะห์ได้ถูกต้องได้ยังไงในเมื่อข้อมูลคุณไม่ถูกต้องจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นดิฉันแนะนำค่ะ อย่าคิดว่า เหยียบหัวมากับปลาทองปลาทองเอาเข้าทางประตูลับทางลัดแล้วคุณจะขึ้นไปได้ ถ้าคุณไม่มีความสามารถ ถ้าคุณห่วย มึงมันห่วย ดิฉันทำตาม อาจารย์อะไรที่บอกว่าไม่ใช่ค่ะ อาจารย์นั้นบอกว่า มึงมันกระจอก มึงมันกระจอก ถ้าคุณกระจอก ต่อให้คุณมีผู้ใหญ่มีใครพาเข้ามาเนี่ย คุณก็ไปไม่ถึงดวงดาวหรอกค่ะ คุณจะดับก่อน เพราะฉะนั้นดิฉันแนะนำในฐานะรุ่นพี่ในการเป็นยูทูบเบอร์นะคะ หาข้อมูลก่อนค่ะ แม่นข้อมูลก่อน แล้วก็อย่าพูดวนไปวนมา คือจะพูดเรื่องอะไร เอาให้มัน กระชับกระชับ แล้วก็คืออย่าวนอยู่แต่กับข้อกฎหมาย อย่าวนอยู่แต่กับข้อกฎหมาย พูดให้คนอื่นเขาเข้าใจและรู้ เขารู้เรื่องด้วย ดีไหมคะ ดิฉันมาชี้ให้เห็นว่าทำไมตอนนี้มีดราม่าทนายโชค วิกฤตศรัทธาที่มีต่อทนายโชคของฝั่ง FC จำเลยเนี่ย คือถึงจุดดิ่งเหว เพราะตัวทนายโชคเอง ไม่แม่นข้อมูล แต่มาทำท่าขึงขัง มันยิ่งไปกันใหญ่ มันยิ่งทำให้ความน่าเชื่อถือว่าคดีนี้ไอ้ผวยจะรอดเนี่ย น้อยลง น้อยลงไป น้อยลงไปทุกที แต่ทนายโชคกลับมาเผยให้เห็นว่ามีการยอมรับกันแล้วว่าผมที่เจอในรถชัยพลเป็นเส้นเดียวกับที่เจอบนเขา ต้องบอกว่าทนายฝ่ายข้างไข่ข้างแคมฝ่ายจำเลยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายโจทก์
ถ้าผมเป็นทนายความของลุงพล ผมจะแถลงศาลว่าจำเลยไม่ติดใจสืบพยาน ขอให้ศาลนัดวันฟังคำพิพากษาต่อไปได้เลย เพราะ การช่วงชิงความได้เปรียบเสียเปรียบในทางคดีมันมีจริง เราอย่า คิดไปเองว่าศาลจะเข้าใจความบริสุทธิ์ของเรา ศาลเป็นแค่กรรมการโทษครับผมพูดผิดศาลเป็นเหมือนกรรมการ ที่ฟังพยานหลักฐานฝ่ายโจทก์ ฝ่ายจำเลย ฟังแล้วเอามาตัดสินใจไตร่ตรอง ด้วยตัวเองว่าจะเชื่อฝ่ายไหนฟังนะครับ ว่าควรจะเชื่อฝ่ายไหนเชื่อฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยโดยดูจากไหนโดยดูจากพยานหลักฐานที่ปรากฏในสำนวนขึ้นมาสู่ศาล
ค่ะและนี่เป็นในช่วงท้ายของคลิปที่2นะคะคลิปที่ยาวประมาณ16นาทีของทนายโชคเลือด ความเห็นอันนี้นี่เองที่ทำเป็นที่ฮือฮาและทำให้ FC หลายคนไม่ค่อยพอใจเหมือนกับว่าทนายโชคเลือดเนี่ยไปสอใส่เกือกอะไรกับการทำงานของทีมทนาย ธรรมสังกสี แต่เขาก็ใช้คำว่าท่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณเพิ่งเข้ามาจากอะไรตรงนั้นตรงนี้คุณเพิ่งเหมือนกับเพิ่งเกิดในวงการ กกอก คุณเพิ่งเกิดในวงการดงดอกคุณเพิ่งเกิดในวงการนี้อยู่ไม่อยู่คุณก็มาดักดาวแล้วบอกว่าถ้าเป็นผมผมจะไม่สืบพยานจำเลยผมจะแถลงต่อศาลว่า จำเลยไม่ ติดใจจะสืบพยานให้หยุดแค่ ฟังโจทก์ แล้วก็ให้โจทก์ เตรียมคำพิพากษาได้เลย ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ FC ของจำเลยไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเสือกอะไรวะ แต่แปลกนะคะอันนี้ดิฉันกลับเห็นด้วย ดิฉันกลับเห็นด้วยและมองว่าทำไมทนายโชคถึงพูดแบบนี้เพราะทนายโชคเองก็เห็นว่าพยานหลักฐานของฝั่งจำเลยมันไม่มีอะไรเหมือนกันที่จะมาชี้ชัดว่าตัวเองบริสุทธิ์ แต่ถ้าไปสืบพยานแล้วไปเจอการหมกเม็ดว่ามีหลักฐานอะไรบางอย่างที่โจทก์อุ๊บเอาไว้ก่อน แล้วรอให้ เบิกความจำเลยให้จำเลยขึ้นมาเบิกความแล้วค่อยเอาปึ้งออกไป และทนายโชคก็คงเห็นแล้วว่า จำเลยมันเป็นคนกี่ซิมมันพูดแต่ละครั้งไม่ตรงกัน ถ้ามีหลักฐานอะไรบางอย่างที่เป็น surprise surprise อย่างเงี้ยค่ะ จำเลยอาจจะเกิดอาการคือมีพิรุธมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เสียรังวัด ทนายโชคมองรูปคดีแล้วรู้อยู่ว่าจำเลยเองก็ไม่มีหมัดเด็ดไม่มีอะไรเลยที่จะไปสู้นอกจากคำบอกเล่าของตัวเองอีกทั้งพยานที่จะเอาขึ้นไปแต่ละคนก็เป็นพยานที่ ล้วนแต่เคยยุบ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 ล้วนแต่เคยได้รับผลประโยชน์มาแล้วทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ย สู้ไปศาลก็อาจจะไม่รับฟัง สู้ แต่อาจจะไปเสียรังวัดถ้าเกิดว่าไปเจออะไรเซอร์ไพรส์ขึ้นมา อาจจะเสียรังวัดอาจจะเก็บทรงไม่อยู่เก็บอาการไม่อยู่แล้วสำแดงอะไรออกไปแล้วทำให้เสียรูปคดีทั้งหมดดังนั้นสู้ตัดไปเลยดีกว่าไม่ต้องสืบอันนี้คือความคิดเห็นของทนายโชคนะคะซึ่งดิฉันก็เห็นด้วยนะ <laughs> ง่ายๆดีไม่เปลืองงบ โดยที่ทนายโชคพยายามจะบอกว่า ในเมื่อโจทก์ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันโจทก์มัดไม่ถึงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องไปสืบหรอกโจทก์มัดไม่ถึงอยู่แล้วเดี๋ยวก็ให้ยกฟ้องไปเพราะว่าโจทก์มัดไม่ถึงก็คือยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยมีของมัดไม่เพียงพอทนายโชคจะเล่น safety zone ตรงนี้ค่ะ แต่ดูเหมือนคำแนะนำวันนี้ไม่น่าจะถูกใจจำเลยสองผัวเมียเท่าไหร่และไม่น่าจะถูกใจทีมที่อยากให้จำเลยได้ขึ้นไปแล้วก็คือได้ระเบิดโดยเฉพาะจำเลยที่สองอยากให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยไปขึ้นศาลแล้วออกสู่แบบโหนกระแสแบบตะโกนตะเบงจนคอขึ้นเอ็นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แล้วอาจจะมีการฮึกเหิมถึงขนาดไปทุบหลังอัยการแย่งไมค์ท่านผู้พิพากษาอะไรแบบเนี้ย คงไม่ถูกใจฝั่งจำเลยสักเท่าไหร่นะคะที่มาวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้แต่ถูกใจดิฉันค่ะดิฉันเห็นด้วยนะว่าคือมันไม่เชิงว่าโยนผ้าขาวคือไม่ได้สารภาพแต่ก็เป็นการบอกว่าจบแค่นี้เหอะ จะเอาอะไรก็ว่ามารอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้ว น่าสนใจความคิดเห็นของทนายโชคแต่ดิฉันว่าทนายโชคไม่ได้เกิดหรอกค่ะมามีความคิดเห็นแบบนี้โชคเลือดแน่ๆเพราะเป็นความคิดเห็นที่ดิฉันมองว่าทนายโชคเองเห็นอยู่ว่าฝั่งจำเลยก็ไม่มีเหี้ยไม่มีหาอะไรและเห็นอยู่ว่าสันดานจำเลยเป็นคนหลายสิบคุมสติคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วถ้าไปเจออะไรเซอร์ไพรส์ขึ้นมาเราไม่รู้ว่าเขาจะสำแดงอะไรอาจจะทำให้ชิบหายไวทจักรกันทั้งคดีก็ได้ เสียรังวัดกันคือเสียกระบวนกันไปหมด ทนายโชคเล็งเห็นจุดนี้ถึงได้แนะนำว่าไม่ต้องสืบหรอกฝั่งจำเลยนะจบเลยดีกว่า ตึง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 ป๊อปจริง ถ้าไม่ต้องสืบก็ดีนะคะ จำเลยสองผัวเมียเขาจะได้มีเวลาอยู่กับลูกพาลูกไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยอยู่เป็นครอบครัวลูกก็อยากให้พ่อแม่กลับบ้านไวๆ ทนายโชค เยี่ยมเยี่ยม เอาละค่ะดิฉันจบการวิเคราะห์ทนายโชคไว้เพียงเท่านี้ว่าทำไมเพิ่งเข้ามาถึงได้โชคเลือดขนาดนั้น เพราะหนึ่ง ความไม่แม่นข้อมูล สองก็คือ สองก็คือว่าเป็น สายวิเคราะห์ฝั่งจำเลยที่ให้คุณแก่ฝั่งโจทก์ <laughs> วิเคราะห์มาแต่ละอย่างทำให้เรารู้ว่าเส้นผมในรถกับเส้นผมบนภูเขาเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วว่าเป็นเส้นเดียวกันสองก็คือว่าวิเคราะห์ให้เราได้รู้ว่าฝ่ายจำเลยก็ไม่มีเหี้ยไม่มีหาอะไรจะไปสู้เลยสู้คือไม่ต้องสืบดีกว่าเดี๋ยวสืบแล้วเดี๋ยวโป๊ะเชะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ดิฉันจบด้วยความสนุกสนานเพียงแค่นี้หวังว่าทนายโชคอย่าโกรธกันนะคะอย่าได้ยินว่าเป็นคนลูกอีช่างฟ้องก็คืออุ้ยอะไรนิดหน่อยก็กูต้องฟ้องกูต้องฟันกูต้องเอา อีฉันแก่แล้วอย่าฟ้องกูเลยกูกลัว